สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะทำไมเนี่ยนะ วันนี้เป็นดราม่าจากวงการโรงงานค่ะ ดราม่าไดกิ้น เครื่องปรับอากาศที่ดังที่สุดยี่ห้อหนึ่งของประเทศไทย พนักงานออกมาเรียกร้องโบนัส สิบเอ็ด เดือน เนื่องจากไม่พอใจที่ปีนี้บริษัทให้โบนัสแค่ ห้า เดือนเท่านั้น โบนัส สิบเอ็ด เดือนโลภไปหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เป็นจริงได้หรอ แล้วในดราม่าเนี้ยมันมีรายละเอียดอื่นๆซ่อนอยู่หรือเปล่า เราก็ไปฟังทั้งหมดใน Hashtag ไดกิ้นค่ะ จอนจอร์เจีย เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย ค่าทิปหลักหมื่นแต่วิวหลักล้าน กิจกรรม hiking กลางเทือกเขาและธารน้ำแข็ง ขี่ม้าเดินเล่น ทุ่งดอกไม้บานฟูเต็มป่า ไวน์สุดอร่อยในราคาร้อยนิดๆ และเมืองเก่าอีกมากมายที่ไม่ว่าจะถ่ายรูปยังไงก็สวยไม่จบ ทริป private ที่คุณสามารถออกแบบการเที่ยวเองได้ หก วันเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เก้า วันเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพัน บาท สนใจทักเลย Facebook จอนจอร์เจีย จุดเริ่มต้นเรื่องราวคือสัปดาห์ที่แล้วมีหลายเพจในโซเชียลมีเดียออกมาโพสต์ภาพพนักงานบริษัทไดกิ้น ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องปรับอากาศเจ้าดังจากญี่ปุ่น บริษัทให้โบนัส ห้า เดือนบวกเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พนักงานไม่พอใจประท้วงเรียกร้องโบนัส สิบเอ็ด เดือนบวกเงิน หนึ่งแสน บาท เพราะเห็นว่าปีที่แล้วได้โบนัส เจ็ด เดือนบวกเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ปีนี้กำไรเยอะกว่า ปีนี้ก็ต้องได้มากกว่าปีที่แล้ว ซึ่งคอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันค่ะว่าโบนัส ห้า เดือนมันก็เยอะมากแล้วนะในเศรษฐกิจแบบนี้ เรียกบ้าอะไรต้อง สิบเอ็ด เดือนเพอเจอร์ไดกิ้นเชิญออกเลยจ้า มีคนรอต่อคิวสมัครงานใหม่อีกเพียบ พนักงานพวกนี้โลภมากไม่รู้จักพอ เรียกร้องกันขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็ย้ายไปตั้งถิ่นฐานการผลิตที่ประเทศอื่นก็ได้ตกงานกันหมดหรอก โง่หรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็เป็นคอมเมนต์ต่อว่าพนักงานไดกิ้นค่ะ ว่าเรียกร้องอะไรเกินขอบเขต เรียกร้องเกินเบอร์เขาให้เท่าไหร่ก็เอาไปเหอะโบนัสมันเป็นเงินฟรีได้อยู่แล้ว จะเรียกร้องให้มันโอเวอร์ทำไมหลายคนก็ด่ากันสนุกเลยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆ เรื่องราวที่เพจต่างๆแชร์ไปอ่ะมันก็มีทั้งเรื่องที่เป็นความจริง เรื่องที่ไม่เป็นความจริง และเรื่องที่เพจอาจจะยังบอกไม่หมด แล้วรายละเอียดของเรื่องราวมันเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปฟังดราม่าอยากจะชวนมองคำว่าโบนัสใหม่กันก่อน คือสำหรับคนปกติที่ทำงานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยมักจะมองว่าโบนัสเป็นกำไรพิเศษที่ได้จากการทำงานเนาะ การได้โบนัส สามถึงสี่ เดือนนี่เป็นเรื่องที่แบบโหว้าว ปีนี้แม่งโชคดีมากเลยมีเงินมากินขนมเพิ่ม สามถึงสี่ เดือน เวลาที่เราฟังข่าวพนักงานบริษัทออกมาเรียกร้องโบนัส หก เดือน หรือการแจกโบนัส สิบสอง เดือนในบริษัทพวกผลิตยานยนต์นี่แบบแม่งเป็นไปได้ไงวะ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ค่ะ เพราะคำว่าโบนัสของเขากับโบนัสของเราไม่เท่ากัน สำหรับพนักงานทั่วไปเวลาเราไปสมัครงานอะเราก็จะมองจากฐานเงินเดือน มองจากสวัสดิการของบริษัทใช่ไหม เราไม่ค่อยคิดถึงคำว่าโบนัสเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าโบนัสเนี่ยเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับผลประกอบการ บริษัทจะจ่ายหรือไม่ก็ได้ มันคงไม่มั่นคงพอที่จะเอามาคิดคำนวณเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ของเราเนาะแต่กับพนักงานโรงงานจะแตกต่างออกไปค่ะฐานเงินเดือนของพนักงานโรงงานส่วนใหญ่จะต่ำมากแต่โบนัสของพนักงานโรงงานส่วนใหญ่โดยเฉพาะพวกที่อยู่ในรายการผลิตเนี่ยมักจะสูงมากเวลาพนักงานโรงงานเขาสมัครงานอะ เอช อาร์ เขาจะแจ้งไปเลยว่าโบนัสปีที่แล้วของบริษัทได้กี่เดือนกี่เดือนคือมันเป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกสมัครงานของพนักงานโรงงานอะบางโรงงานเนี่ยถึงขั้นการันตีโบนัสขั้นต่ำด้วยนะว่าจะได้กี่เดือนถามว่าแล้วทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นในเมื่อเราการันตีโบนัสขั้นต่ำทำไมเราไม่แจกเงินเดือนเขาไปเลยล่ะจะมาให้เป็นโบนัสทำไมคำตอบมีหลายอย่างมากค่ะอย่างแรกคือเราต้องเข้าใจลักษณะเนื้องานของโรงงานก่อนพนักงานโรงงานเนี่ยมักจะเป็นงานที่ไม่ได้ใช้ทักษะพิเศษที่จะต้องใช้เวลาฝึกฝนกันเป็นเวลานานนะคะสรุปคือเขาสามารถย้ายงานได้บ่อยๆค่ะเพราะตัวเนื้องานเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเน้นการใช้แรงงานไปฝึกสักวันสองวันใครก็ทำได้และปัจจัยที่จะทำให้พนักงานย้ายโรงงานเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการไปยืมเงินคนในโรงงานมาแล้วไม่อยากจ่ายคืนการย้ายโรงงานตามแฟนตามกิ๊กการมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในโรงงานคือถ้าโรงงานไม่มีอะไรดึงดูดอะการย้ายโรงงานเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากค่ะแต่การที่บริษัทจะต้องมานั่งรับพนักงานบ่อยๆเนี่ยมันเสียเวลาวุ่นวายเปลืองทรัพยากรเนาะต้องมานั่งเทรนงานใหม่ต้องมานั่งสอนระบบใหม่อีกบริษัทก็เลยต้องหาวิธีให้แรงงานเนี่ยอยู่กับเรานานๆการให้โบนัสแทนเงินเดือนเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะทำให้แรงงานอะอยู่กับเรานานๆนะคะเพราะว่าถ้าทำงานไม่ครบปีเขาก็ไม่ได้โบนัสและยิ่งทำงานกับบริษัทนานหลายปีโบนัสก็ยิ่งสูงค่ะเงินตรงนี้จะเป็นแรงจูงใจให้พนักงานโรงงานเนี่ยไม่ย้ายโรงงานกันบ่อยๆนะคะอย่างที่สองก็คือ โอ ที ค่ะการทำ โอ ที ของพนักงานโรงงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นหนึ่งในเรื่องที่แรงงานจะพิจารณาในการเลือกบริษัทที่จะเข้าทำงานด้วยซ้ำว่าบริษัทนี้มี โอ ที ให้ทำเยอะหรือเปล่าเพราะถ้าเขาเปิด โอ ที ให้ทำเยอะนั่นหมายความว่าแรงงานเนี่ยจะสามารถหาเงินได้เยอะนะคะบริษัทไหนที่กำลังการผลิตน้อยไม่ยอมเปิด โอ ที ให้ทำอ่ะพนักงานโรงงานเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีช่องทางในการหาเงินให้เขาเพิ่มทีนี้ โอ ที เนี่ยมันจะคิดจากค่าแรงเป็นรายวันค่ะกล่าวก็คือถ้าฐานเงินเดือนสูงบริษัทนั้นก็ต้องจ่าย โอ ที สูงดังนั้นค่ะการจ่ายค่าตอบแทนเป็นโบนัสซึ่งมันไม่ใช่เงินเดือนจะทำให้ค่าแรง โอ ที ของพนักงานต่ำกว่านะคะวิธีนี้ก็เลยได้รับความนิยมในหมู่โรงงานอย่างที่สามประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินพวกนี้จะคิดจากเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนลูกจ้างแต่โบนัสไม่นับเป็นเงินเดือนไงเพราะงั้นถ้าเงินเดือนต่ำเงินที่บริษัทจะต้องจ่ายให้เงินสมทบพวกนี้ก็จะต่ำตามค่ะอย่างที่สี่อันนี้สำคัญสุดเป็นการลดความเสี่ยงของบริษัทเนื่องจากว่าเงินเดือนเนี่ยเป็นรายจ่ายประจำไม่ว่าบริษัทจะได้กำไรบริษัทจะขาดทุนยังไงก็ไม่สามารถงดจ่ายเงินเดือนหรือลดเงินเดือนลงได้แต่โบนัสไม่ใช่ค่ะบริษัทมีสิทธิ์ที่จะจ่ายโบนัสมากหรือน้อยก็ได้ขึ้นอยู่กับผลกำไรของบริษัทถ้าปีไหนกำไรดีจ่ายโบนัสเยอะก็ไม่กระทบกับการเงินของบริษัทปีไหนกำไรไม่ดีจ่ายโบนัสน้อยก็ไม่กระทบกับการเงินของบริษัทอีกเช่นกันและการที่มันมีการจ่ายโบนัสเยอะบ้างน้อยบ้างอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอ่ะรู้สึกว่าลุ้นแบบปีนี้ได้เยอะกว่าแต่ปีหน้าอาจจะได้เยอะกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นอยู่บริษัทนี้ต่อดีกว่า ปีนี้ได้น้อยว่ะแต่เฮ้ยปีก่อนๆมันได้เยอะนะปีหน้ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้งั้นอยู่ต่ออีกปีแล้วกันอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเรื่องแบบนี้มันก็จะทำให้แรงงานเนี่ยไม่ย้ายไปที่อื่นนะคะเพราะถึงย้ายไปที่อื่นก็ไม่ได้รับเงินเดือนสูงกว่าอยู่ดีการอยู่ติดกับบริษัทเดิมนานๆเนี่ยทำให้เขามีโอกาสที่จะสร้างเงินได้มากกว่านะแต่เฮ้ยแบบนี้มันก็มีบริษัทที่ขี้โกงได้ปะแบบว่าบริษัทได้ผลกำไรเยอะแต่อ้างกับลูกน้องว่าได้ผลกำไรน้อยเพื่อที่จะจ่ายโบนัสน้อยหรือได้ผลกำไรเยอะแหละแต่ฉันอยากจ่ายโบนัสน้อยอ่ะพวกเธอจะทำไมจ่ายโบนัสน้อยก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนี่ก็ไอปัญหาการเอาเปรียบแรงงานเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะเราถึงมีสิ่งที่เรียกว่าสหภาพแรงงานขึ้นมาเพื่อเป็นคนดูแลผลประโยชน์ของแรงงานค่ะสหภาพแรงงานเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในดราม่าครั้งนี้ด้วยนะและอันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบรายได้ของพนักงานโรงงานที่อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะคะโบนัสห้าเดือนแปดเดือนของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากและโบนัสสำหรับแรงงานกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเงินเดือนการหายไปของโบนัสหนึ่งเดือนอ่ะมันมีผลกระทบต่อชีวิตแรงงานมากนะคะเพราะมันเป็นเงินค่าใช้จ่ายของเขาเราจะมองว่าโบนัสเป็นแค่กำไรชีวิตเป็นแค่เงินไว้กินหนมเหมือนพนักงานออฟฟิศทั่วไปอาจจะไม่ได้นะทีนี้ตัดภาพมาที่ไดกิ้นค่ะมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็คือพนักงานไดกิ้นออกมารวมตัวกันประท้วงหน้าโรงงานเนื่องจากโบนัสห้าเดือนพร้อมเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอัตราการปรับเงินเดือนขึ้นที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้ถูกมองว่าน้อยเกินไปเนื่องจากปีที่แล้วได้โบนัสถึงเจ็ดเดือนมีเงินพิเศษให้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาททั้งๆที่ปีนี้บริษัทสามารถทำกำไรเยอะได้กว่าปีที่แล้วอีกแล้วทำไมพนักงานถึงได้เงินเดือนหรือโบนัสน้อยลงล่ะพนักงานก็เลยออกมาเรียกร้องเป็นโบนัสแปดเดือนบวกเงิน สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะพร้อมอัตราการปรับเงินเดือนที่ หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เรียกร้องโบนัสสิบเอ็ดเดือนบวกเงิน หนึ่งแสน บาทตามที่เป็นข่าวนะคะแต่ปกติบริษัทที่มาตรฐานสูงโดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่นอย่างไดกิ้นเนี่ยเขาแฟร์กับพนักงานเขามากเลยนะเพราะวัฒนธรรมองค์กรเขาเนี่ยจะเป็นการดูแลพนักงานแล้วทั้งๆที่ปีนี้บริษัทได้กำไรเยอะแต่ทำไมเขาเลือกที่จะจ่ายโบนัสให้กับลูกน้องน้อยอ่ะมันดูขัดกับวัฒนธรรมเขามากเลยนะคำตอบก็คือเพราะปีนี้ราคาทองมันพุ่งค่ะอ่ะงงงงดิราคาทองเกี่ยวอะไรคือไดกิ้นเขามีเงื่อนไขพิเศษสำหรับพนักงานอยู่ค่ะเขามีนโยบายว่าพนักงานที่ทำงาน ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปมีประวัติการทำงานดีไม่มีการขาดลามาสายบริษัทเนี่ยจะมอบทองสามบาทให้นะคะไม่ลาในที่นี้ก็คือใช้เฉพาะสิทธิ์ลาพักร้อนอย่างเดียวแต่ไม่เคยลาป่วยลากิจแล้วก็ไม่มาสายเลยก็เป็นนโยบายที่ดีค่ะเพราะปัญหาพนักงานลาบ่อยก็เป็นปัญหาที่หลายบริษัทต้องเผชิญไดกิ้นก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะและพนักงานทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่ว่าจะไม่ลาป่วยลากิจเพื่อทองตรงนี้แต่ปรากฏว่าปีนี้มีพนักงานเข้าเกณฑ์รับทองมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาก็คือ หนึ่งพันสามร้อย คน แล้วราคาทองปีนี้แม่งพุ่ง พุ่งแบบพุ่งชิบหายวายวอด ทีนี้ก็เป็นเรื่องชิบหายการช่างของไดกิ้นค่ะ เงินที่บริษัทกันไว้สำหรับโบนัสทั้งปีจึงไม่เพียงพอต่อการจ่ายทองตามสัญญาเดิม บริษัทก็เลยบอกว่าปีนี้จะจ่ายโบนัสน้อยลงนะ เพราะว่าราคาทองมันแพงแน่นอนว่าพนักงานไม่ยอมค่ะ เพราะก็อย่างที่บอกว่าสำหรับพนักงานโรงงานแล้วอ่ะโบนัสเป็นเสมือนเงินเดือนที่จ่ายมาพร้อมกันรอบเดียวอ่ะ บริษัทก็เลยบอกว่าเอองั้นโบนัส เจ็ดแปด เดือนก็ได้แต่ไม่ให้ทองแล้วนะ เพราะราคาทองปีนี้มันแพง คุณลองนึกสภาพตัวเองทำงานโดยที่ปีนั้นทั้งปีไม่มีการลาป่วยเลย ไม่มีการลากิจเลย ไม่เคยมาสายเลยออกปะนั่นแหละคือความพยายามของพนักงานหลายคนในไดกิ้นซึ่งหลายคนทำแบบนี้มาแล้วหลายปีนะคะ ก็ไม่แปลกค่ะ เขาอดทนกันมามากเพื่อที่จะได้ทองแล้วอยู่ๆก็ถูกพรากรางวัลที่ตัวเองควรจะได้ตามที่บริษัทสัญญาไป แน่นอนว่าเขาไม่ยอมเสียสิทธิ์ของตัวเองเพื่อให้โบนัสรวมของบริษัทดีขึ้น ต่อมาค่ะ บริษัทมีการเสนอชดใช้เงิน สี่หมื่น บาทแลกกับทอง สาม บาท แต่สหภาพแรงงานไม่ยอมรับค่ะ เพราะมันต่ำมาก ปัจจุบันเนี่ยเงิน สี่หมื่น บาทซื้อทองได้ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำทองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสวัสดิการที่บริษัทเสนอให้ตั้งแต่วันแรกในเงื่อนไขการเข้าทำงาน และก็มีเงื่อนไขให้แรงงานปฏิบัติตาม ซึ่งแรงงานก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขครบถ้วนแล้ว สหภาพแรงงานก็เลยมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบของบริษัทค่ะที่จะต้องจ่ายทองคืนให้พนักงานตามที่สัญญาไว้ การที่ราคาทองสูงขึ้นเป็นปัจจัยภายนอก ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงของบริษัท แล้วบริษัทจะมาโยนภาระโดยการตัดรายได้ของพนักงานแบบนี้ได้หรอ การเรียกร้องสิทธิ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะพนักงานหลายคนของไดกิ้นเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงานนะคะ เขาอ้างว่าเขาเห็นผลประกอบการของบริษัทแล้ว สิ่งที่พวกเขาเรียกร้องเนี่ยมันไม่ได้เวอร์เกินไป ต่อมาค่ะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน บริษัทยื่นข้อเสนอใหม่ให้เป็นโบนัส หก เดือน บวกกับเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็เงิน สี่หมื่น บาทแทนทอง สาม บาท ซึ่งตัวแทนสหภาพก็ยังไม่ยอมรับข้อเสนอโดยมองว่าปัญหาหลักๆเป็นเรื่องการจ่ายทองตามกำหนดค่ะ ในขณะที่พนักงานบางส่วนถอนใจละไม่อยากสู้ต่อละ ก็ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่จะได้ทองอ่ะมักจะเป็นแรงงานที่อายุเยอะๆแล้ว คนพวกนี้มักจะเป็นสมาชิกของสหภาพนะคะ ทอง สาม บาทถ้าเทียบในปัจจุบันก็ราคาแสนเก้าแล้วอ่ะ มันมากกว่าโบนัส สิบสอง เดือนที่พวกเขาจะได้อีก แล้วใครจะไปยอมอ่ะแต่ก็นั่นแหละการชุมนุมก็ยังยืดเยื้อต่อไปค่ะ และตอนนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของจังหวัดชลบุรีก็ได้เข้ามาเป็นตัวแทนช่วยในการเจรจาแล้ว จริงๆเมื่อวานก็มีการเจรจานะคะ แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ จะบอกว่าการเจรจาครั้งนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่เห็นได้ชัดมากๆของการมีสหภาพแรงงานก็ได้นะ ถึงตอนนี้มันอาจจะยังเจรจาไม่สำเร็จแต่ทุกคนลองคิดดูดิ ถ้ามันไม่มีสหภาพแรงงาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบริษัทจะให้โบนัสเท่าไหร่จะจ่ายทองไม่จ่ายทอง แรงงานก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเนาะ ไม่มีสิทธิ์ขึ้นโต๊ะเจรจาด้วยซ้ำ บริษัทยานยนต์ไทยที่ได้โบนัสเยอะๆส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะสหภาพแรงงานเขาเข้มแข็งมากนะคะ แต่การเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานเนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่แรงงานไทยส่วนใหญ่ไม่สนใจค่ะ บางคนมองว่าการเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานหรือการออกมาเรียกร้องอะไรแบบนี้จะทำให้ตัวเองอ่ะตกเป็นเป้าสายตาของบริษัท แล้วก็เสี่ยงต่อการถูกไล่ออก แต่ในความเป็นจริงคือยิ่งสหภาพแรงงานมีสมาชิกเยอะมากเท่าไหร่อ่ะอำนาจในการต่อรองของแรงงานก็จะสูงขึ้นมากเท่านั้นนะ ส่วนเรื่องที่หลายคนบอกว่าทำแบบนี้เดี๋ยวบริษัทก็ย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศกันหมดหรอก ก็จริงค่ะ จริงๆ ประเทศไหนที่สหภาพแรงงานเข้มแข็งอะความเป็นอยู่ของแรงงานจะดี ค่าแรงมันก็จะสูง สวัสดิการก็จะเยอะ นายทุนเขาไม่ค่อยอยากจ่ายหรอกค่ะ เขาชอบประเทศที่กดขี่แรงงานได้เยอะๆ ค่าแรงต่ำๆ แต่ถามว่าเราอยากได้จริงๆหรอโรงงานที่เป็นแบบนั้นอะในอีกแง่หนึ่งประเทศที่มีนโยบายแรงงานแข็งแรงเนี่ยก็จะดึงดูดการลงทุนจากประเทศที่มีมาตรฐานแรงงานสูงอีกเช่นกัน อีกอย่างการย้ายฐานผลิตอะมันไม่ได้เกิดจากแรงงานอย่างเดียวหรอก ส่วนใหญ่มันเกิดจากนโยบายรัฐเป็นหลักต่างหาก ตัวอย่างเช่น รัฐบาลมีนโยบายทางเศรษฐกิจไปในทิศทางเดียวกันไหม ไม่ใช่ว่าพอรัฐบาลแรกขึ้นมาเอื้อกลุ่มทุนหนึ่งสนับสนุนเศรษฐกิจแบบนึง พออีกรัฐบาลนึงขึ้นมาก็เอื้ออีกกลุ่มทุนหนึ่งสนับสนุนเศรษฐกิจอีกแบบนึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ประเทศที่นโยบายทางเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นักลงทุนเขาไม่ค่อยชอบนะคะ ประเทศนั้นมีรัฐประหารบ่อยไหม ประเทศไหนมีรัฐประหารบ่อยๆ โรงงานดีๆไม่ค่อยไปตั้งค่ะ เพราะนโยบายมันเป็นเผด็จการเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ มีการจัดการผังเมืองดีไหมน้ำท่วมบ่อยหรือเปล่า แก้ปัญหาน้ำท่วมได้ไหมหรือปล่อยให้มันท่วมซ้ำท่วมซากอยู่แบบนั้น นโยบายด้านพลังงานก็สำคัญค่ะ ทุกวันนี้ไทยยังมีไฟฟ้าพลังงานสะอาดไม่เพียงพอที่จะดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติ ไม่เหมือนเวียดนามนะคะ ที่เขาทำพลังงานสะอาดเต็มที่รองรับนโยบาย Net Zero จากยุโรปเลย แต่ทุกวันนี้ไทยยังมีโครงการสร้างโรงไฟฟ้าฟอสซิลอยู่เลยประเทศไทยยังไม่เปิดเสรีในการซื้อขายไฟฟ้าค่ะ บังคับว่าถ้าจะซื้อขายไฟฟ้าต้องซื้อจากกฟผ.อย่างเดียว ในขณะที่เอกชนเนี่ยเรียกร้องให้มีการซื้อขายไฟฟ้าเสรีระหว่างเอกชนกันเอง เพื่อเขาจะได้ลดต้นทุนด้านไฟฟ้าได้นะ การขนส่งคมนาคม การพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ได้ๆต่างๆ เหล่านี้มีผลต่อการเลือกเข้ามาลงทุนในประเทศ หรือการย้ายฐานการผลิตทั้งหมดแหละ จริงๆ ผลกระทบส่วนใหญ่มันมาจากนโยบายรัฐด้วยซ้ำอย่าโทษแต่แรงงานเลยสำหรับในเคสไดกิ้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าสหภาพแรงงานเขาเรียกร้องเกินไปไหมหรือว่าทางบริษัทไดกิ้นน่ะเห็นแก่กำไรของตัวเองเกินไปหรือเปล่าแต่เราขอย้ำอีกครั้งนะว่าวัฒนธรรมของคนประเทศไทยอ่ะชอบสงสารคนรวยเว้ยอ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวเหตุการณ์การประท้วงของแรงงานไดกิ้นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะใครคิดเห็นยังไงบ้างใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเนมไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะคะใครที่ชอบการทำคอนเทนต์ของเนมอยากเข้ามา Subscribe ก็เข้ามา Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย